ต้องใช้คำว่าทีมนะครับต้องใช้คำว่าทีมเพราะวันนี้มีหลายทีมด้วยกันนะครับที่จะขึ้นมาเป็นคำพยานและเพลงพิเศษ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันก่อนเลยครับกับ ผู้รับใช้สุดหล่อของเรา <laughs> ยิ้มมีการยิ้มนะ ขอได้ปรบมือให้กับโอปอครับ
ก็สวัสดีครับ ก่อนที่จะร้องเพลงพิเศษผมมีคำพยานสัก ไม่นาน ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรง นำผมตั้งแต่เมื่อ ต้นปีที่แล้วพระองค์ตามหาผม จนเจอ พระเจ้าส่งผู้รับใช้ของพระองค์มาเรียกผมเพื่อที่จะ กลับมารับใช้พระเจ้า จนกระทั่งวันนั้นจนถึงวันนี้ ผมก็ รักพระเจ้ามากกว่าเดิม ไม่มีความคิดที่จะหลงไปอีกแล้วไม่ไปอีกแล้ว <laughs> ไม่ไปอีกแล้ว เพราะมันทำให้รู้สึกว่าที่ผ่านมา พระองค์สอนเราอะไรบ้าง ที่ผ่านมาว่างเปล่าชีวิตที่ ไม่มีพระเจ้าเนี่ย ร้ายแรงกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแต่เขามีพระเจ้า ยังมีความสุขกว่ารวยร้อยล้านพันล้านแต่เขาไม่มีพระเจ้า ผมคิดไว้อย่างนี้เพราะว่าผมก็เลยเข้ามา เพื่อสนองพระคุณพระองค์มารับใช้พระองค์ เพราะว่าเราสำนึก ความผิดบาปของเรา แล้วเราสารภาพบาป แล้วเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่พระองค์ประทานให้มันเปลี่ยนแปลงมากเลยปีนึงเปลี่ยนแปลงมากๆเลยผม เปลี่ยนแปลงทั้งรูปร่างเปลี่ยนแปลงทั้ง เปลี่ยนแปลงทั้งอุปนิสัยเมื่อก่อนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกวนตีนมาก <laughs> เวลามองใครชอบมองตาขวาง แต่ขอบคุณพระเจ้าครับ มีเพลงพิเศษที่จะมาถวายด้วยครับ เชิญพี่น้องรับฟัง เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ทุกๆคนก็สามารถร้องได้ผมก็ไม่รู้ถ้าเกิด มีใครร้องตามก็ร้องได้ครับ ไหลล้นทุกภูเขาและทะเลความรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือและฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์เทลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ไหลล้นทุกภูเขาและทะเลความรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือและฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์เทลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้น ตลอดไป ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ คำพยานดีๆนะครับสำหรับโอปอนะครับ ทุกคนเห็นครับถึงการเปลี่ยนแปลง1 ปีที่ผ่านมาโอปอเปลี่ยนแปลงครับแล้วก็ ใช้ชีวิตนะครับ ให้เขาเรียกว่าให้เป็นการตอบแทนพระคุณ ที่ดีเยี่ยมเลยครับ ชื่นชมครับชื่นชม ขอบคุณพระเจ้านะ ต่อไปเป็นโชว์พิเศษ พิเศษจริงๆครับสำหรับการแสดงที่ถ้าใครมาในวันคริสต์มาสนะฮะ ถ้ายังดูทีมนี้ไม่เต็มตาวันนี้เราเชิญเข้ามาอีกครั้งครับยิ่งกว่าลิซ่าที่เราเชิญมาได้นะขอเชิญทีมหมูเด้ง
ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราทีมหมูเด้งนะคะ น้องยุ น้องกิฟต์ พี่บี คุณแนนค่ะ ค่ะ วันคำขวัญวันเด็กปีนี้นะคะ บอกแล้วได้ขนมไหมคะ คำขวัญวันเด็กปีนี้ ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง อนาคตที่พวกเราเลือกคือการเลือกอยู่ในทางของพระเยซู พระองค์เป็นอนาคตที่มั่นคงและแน่นอนในชีวิต พระเจ้าทรงเป็นพระศิลา ป้อมปราการและผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์ เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ เป็นพระศิลาซึ่งข้าพระองค์เข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระองค์ เป็นโล่ เป็นพลังแห่งความรอดของข้าพระองค์ เป็นกำบังที่เข้มแข็งของข้าพระองค์ อาเมน
อาเมน
เคยได้ยินเรื่องเมืองแห่งท้องฟ้าใหม่ มีคนแสนดีมากมายในนั้น เมืองนี้คนทุกคนแบ่งปันให้กัน มีความรักให้ทุกวันไม่ขาดสิ่งใด ไม่มีน้ำตาไม่มีคนใจร้าย ได้ยินทุกคนร้องเพลงสุขใจ เคยได้ยินถ้าใครอยากจะเข้าไป แค่เพียงมอบทั้งหัวใจให้พระเยซู เคยได้ยินเรื่องเมืองที่แสนงดงาม ยิ่งกว่าฟ้าครามหรือดาวสุขใส เคยได้ยินว่ามีราชายิ่งใหญ่ ทรงเตรียมของขวัญมากมายไว้ให้กับเรา ไม่มีน้ำตาไม่มีคนใจร้าย ได้ยินทุกคนร้องเพลงสุขใจ เคยได้ยินถ้าใครอยากจะเข้าไป แค่เพียงมอบทั้งหัวใจ ให้พระเยซู แค่เพียงมอบทั้งหัวใจให้พระเยซู เก็บอยู่ในใจ ไม่พอต้องแบ่งออกไป เรื่องราวความรักมากมาย พระเจ้าประทานให้มา แบ่งปันความรัก ไม่มีวันจะหยุดพัก ให้คนมากมายรู้จักความรักที่ดีที่สุด แม้โลกจะสั่นหวั่นไหวแม้ใครจะไม่ฟังฉัน ฉันจะประกาศแบ่งปันพระพรมากมาย แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไป ฉันจะไม่ขอเปลี่ยนใจ ขอเพียงใครๆได้ฟังเรื่องราวพระองค์ เก็บอยู่ในใจ ไม่พอต้องแบ่งออกไป เรื่องราวความรักมากมาย พระเจ้าประทานให้มา แบ่งปันความรัก ไม่มีวันจะหยุดพัก ให้คนมากมายรู้จักความรักที่ดีที่สุด แม้โลกจะสั่นหวั่นไหวแม้ใครจะไม่ฟังฉัน ฉันจะประกาศแบ่งปันพระพรมากมาย แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไป ฉันจะไม่ขอเปลี่ยนใจ ขอเพียงใครๆได้ฟังเรื่องราวพระองค์ แม้โลกจะสั่นหวั่นไหวแม้ใครจะไม่ฟังฉัน ฉันจะประกาศแบ่งปันพระพรมากมาย แม้โจะเปลี่ยนแปลงไป ฉันจะไม่ขอเปลี่ยนใจ ขอเพียงใครๆได้ฟังเรื่องราวพระองค์ ขอเพียงใครๆได้ฟังเรื่องราวพระองค์
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมหมูเด้ง อ้าวไหนไม่มาของรางวัลเหรอ ขอบคุณพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับ เขาเรียกว่า พี่น้องที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะน่ารักไหมครับพี่น้อง น่ารักนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผม พบ